ในเสี้ยววินาทีที่คุณใช้ความเร็วบนท้องถนนโดยประมาท คุณอาจก้าวเข้าสู่เส้นแบ่งระหว่างความเป็นกับความตายโดยไม่ทันคิด และเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเรื่องเล่าจากอดีตสิ่งนักบิดที่เกิดขึ้นในพื้นที่สุพรรณบุรี บนทางหลวงหมายเลข สามสี่ศูนย์ เมื่อตอนนั้นเขาตัดสินใจออกไปประลองความเร็ว รวมกับสมาชิกกลุ่มใหญ่ที่รวมตัวกันมาตั้งแต่กรุงเทพ แต่แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์บางอย่าง ที่ทำให้เขาต้องประสบอุบัติเหตุ จนต้องขับกลับบ้านมาก่อนตามลำพัง แต่ทว่ามันดันมีบางสิ่งที่ตามเขากลับมาด้วย กับเรื่องที่มีชื่อว่า เสียงสุดท้ายบนทางหลวง สามสี่ศูนย์ ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับประสบการณ์หลอนๆของคุณพล ซึ่งเขาได้ส่งเรื่องนี้เข้ามาทางเพจ Facebook เล่าไปหลอนไป ผมจึงขออนุญาตหยิบยกก็มานำเสนอให้ทุกท่านได้เสพความหลอนกันอีกตามเคยนะครับ โดยประสบการณ์หลอนที่คุณพลส่งเข้ามาในครั้งนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เขาได้ไปประสบพบเจอมาด้วยตนเอง และที่สำคัญคือผมต้องขอให้ชาวเล่าไปหลอนไปทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆด้วยนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด ผมต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คุณพลบอกว่าในอดีต เขาเคยเป็นหนุ่มที่รักในความเร็ว คือจะเรียกว่าเป็นสิ่งนักบิดก็ไม่ผิด ในตอนนั้นเขาเองเปิดอู่ซ่อมรถเล็กๆ ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรี ตัวเขาเองเป็นช่างฝีมือที่เด็กแถวบ้านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งอู่เล็กๆแห่งนี้ มันก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเพื่อนๆ ที่เข้ามารวมตัวกันอยู่ที่อู่ในทุกเย็น จนมันกลายเป็นเหมือนศูนย์รวมของวัยรุ่นที่มีหัวใจเดียวกัน เมื่อชื่อเสียงของอู่เริ่มขยายออกไป เพื่อนใหม่ของคุณพลก็เริ่มเพิ่มมากขึ้น และทุกครั้งที่มีข่าวเรื่องการรวมตัวของวัยรุ่นนักบิด เขาก็แทบที่จะไม่พลาดการรวมตัวเหล่านั้นเลยสักครั้ง ซึ่งการรวมตัวดังกล่าว มันก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์ ไม่มีสนามแข่งรองรับ แต่เป็นการประชันความเร็วบนทางหลวงยามดึก ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้มันผิดกฎหมาย แต่ความคิดในวัยคึกคะนองตอนนั้น งานแบบนี้ก็เปรียบเสมือนเวทีแห่งศักดิ์ศรี เพราะถ้าหากเขาไปร่วมงาน แล้วรถที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยสองมือสามารถนำขบวนได้ มันก็เท่ากับว่าฝีมือของเขาจะได้รับการยอมรับโดยไม่ต้องใช้คำพูดใดๆ นอกจากเสียงเครื่องยนต์ที่คำรามก้องหู และยิ่งมีคนเห็นมากขึ้นเท่าไหร่ ลูกค้ามันก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งมันก็หมายถึงผลกำไรของกิจการที่เปิดอยู่ เมื่อวันเวลาผ่านไป ความคิดของคนเราก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับ ซึ่งตัวคุณพลเองก็ยอมรับว่า ถ้าหากย้อนเวลากลับไปได้ เขาคงไม่เลือกดำเนินชีวิตเช่นนี้ เพราะแม้ความเร็วมันจะมอบความตื่นเต้น แต่มันก็แฝงไปด้วยอันตรายที่ไม่มีใครคาดถึง ทุกครั้งที่เครื่องยนต์ดังคำราม มันไม่ได้ปลุกแค่เพียงความเร้าใจ แต่มันยังปลุกเงาแห่งความสูญเสียที่รออยู่บนท้องถนน และด้วยเหตุนี้ คุณพลจึงอยากถ่ายทอดประสบการณ์ของเขา ไว้เป็นบทเรียนให้กับวัยรุ่นที่ได้เข้ามาฟังทุกท่าน คุณพลบอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้น มันเป็นเหมือนจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิต จุดที่ทำให้ชายหนุ่มผู้เคยคลั่งไคล้ในความเร็ว ต้องมองชีวิตในมุมมองแบบใหม่ โดยมันก็เริ่มมาจากการนัดรวมตัวของเหล่านักบิดของหลายพื้นที่ และจุดรวมพลในตอนนั้น มันก็ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี โดยผู้จัดเขาก็จะใช้ทางหลวงหมายเลข สามสี่ศูนย์ ที่ทอดยาวจากบางบัวทองไปจนถึงชัยนาท เป็นเส้นทางสำหรับประลองความเร็ว ทางคุณพลที่ได้ทราบข่าว จึงนัดแนะกับเพื่อนที่เป็นช่างอีก สี่ห้า คน เพื่อพากันเดินทางไปยังปากทางเข้าของอำเภอสองพี่น้อง ซึ่งเป็นจุดที่ถนนใหญ่ตัดผ่านหน้าชุมชนพอดี และหวังที่จะรอขบวนใหญ่ ซึ่งพากันแล่นตรงมาจากกรุงเทพ แล้วพวกเขาก็จะเริ่มขับรวมไปกับกลุ่มใหญ่กลุ่มนั้น ในช่วงหลายวันก่อนที่จะถึงวันงาน อู่ของคุณพลก็เต็มไปด้วยเสียงเครื่องยนต์ กับกลิ่นน้ำมันเบนซินลอยอบอวนจนดึก เขาและเพื่อนต่างช่วยกันขัดแต่ง ปรับจูน และประดิษฐ์รถของแต่ละคนให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ จนเมื่อถึงวันนัดหมายจริงๆ คุณพลก็ขับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเขา ออกมายังถนน สามสี่ศูนย์ ในช่วงโพล้เพล้ ท้องฟ้าตอนนั้นยังมีแสงสีส้มอมแดง จากพระอาทิตย์ที่กำลังจะลาลับขอบฟ้าไป คุณพลจอดรออยู่ที่ริมทางพร้อมกับเพื่อนๆ สายลมจากรถที่แล่นผ่านพัดกระทบเป็นระยะ ตัวเขาเองหยิบโทรศัพท์เปิดขึ้นมาดูข้อความในแชทกลุ่ม ก่อนที่จะเห็นว่าขบวนใหญ่จากกรุงเทพ น่าจะใช้เวลาอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมง กว่าที่จะเดินทางมาถึงจุดที่พวกเขารออยู่ ทางกลุ่มของคุณพลจึงลองเครื่องเพื่อเป็นการฆ่าเวลา หลังจากนั้นประมาณ สิบ นาที ข้อความใหม่ก็ดังขึ้นมาในแชท ซึ่งมันก็เป็นข้อความจากกลุ่มใหญ่นะครับ ว่าตอนนี้พวกเขาอาจจะถึงที่หมายช้าหน่อย เนื่องจากมีน้องๆในขบวนประสบอุบัติเหตุ และผู้จัดก็จะต้องอยู่เคลียร์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งตอนนั้นแม้คุณพลจะยังไม่รู้ ว่าอุบัติเหตุมันร้ายแรงแค่ไหน แต่ก็พอที่จะเข้าใจได้ว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็ก เขาจึงบอกกับเพื่อนๆให้รอกันอยู่ตรงนี้อีกสักหน่อย และหลังจากนั้นเกือบๆชั่วโมง เสียงมอเตอร์ไซค์นับร้อยคัน ก็เริ่มดังมาจากทางฝั่งกรุงเทพ พอได้ยินดังนั้นเขาก็รีบคว้าหมวกกันน็อก คร่อมรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจ พร้อมกับเพื่อนอีก สี่ห้า คน ที่ต่างพากันเตรียมความพร้อม เพื่อที่จะออกรถไปตามขบวนที่กำลังแล่นมา ในจังหวะที่กำลังจะออกรถ กลุ่มที่วิ่งนำชุดแรกก็โผล่ขึ้นมาจากขบวนใหญ่ มันเป็นรถประมาณ สี่ห้า คันที่เร่งเครื่องนำขึ้นมา เสียงทอของพวกเขาแผดดังก้องไปทั่วถนน ก่อนที่จะทิ้งระยะห่างจากกลุ่มใหญ่ออกไป ทางคุณพลที่เห็นอย่างนั้น ก็หันหน้าไปส่งสัญญาณให้เพื่อนๆ ก่อนที่เขาจะเร่งเครื่องตามรถกลุ่มนั้นไป ทว่าเพียงไม่กี่วินาทีต่อมา เขาก็เห็นว่ารถกลุ่มที่ขับนำขึ้นไปเนี่ย มีสะเก็ดไฟเกิดขึ้นพร้อมกับเสียงเบรก หลังจากนั้นเสียงโลหะขูดกับพื้นถนนก็ดังตามมาติดๆ คุณพลที่เห็นภาพดังกล่าวจึงร้องออกมาสุดเสียงด้วยความตกใจ และเผลอชะลอความเร็วลงตามสัญชาตญาณ พอเห็นอย่างนั้นเพื่อนอีกสองคนที่ขับมาเทียบข้าง ก็ตะโกนถามว่ามึงเป็นอะไรวะ คุณพลจึงตอบไปด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก ว่าอ้าว พวกมึงไม่เห็นหรอ เมื่อกี้พวกที่ขับขึ้นไปเนี่ย มันเกี่ยวกันล้มนะเว้ย แต่เพื่อนๆกลับมองหน้ากันด้วยความสงสัย และเพียงเสี้ยววินาทีที่หันกลับไปดูตรงหน้า คุณพลก็พบว่าถนนตรงนั้น ไม่มีร่องรอยของการล้ม ไม่มีเศษเหล็ก ไม่มีประกายไฟ แล้วก็ไม่มีกลุ่มรถที่ขับนำขึ้นไปเหมือนกับที่เห็นเมื่อครู่เลยสักนิด คุณพลอธิบายว่าภาพที่เห็น มันอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับเขาสักเท่าไหร่ เพราะตั้งแต่ที่เขายังเป็นเด็ก คุณยายของเขาที่เป็นร่างทรงผู้มีชื่อเสียงในหมู่บ้าน ก็ได้ทำพิธีเบิกเนตรให้ตั้งแต่ที่คุณพลอายุได้ สามสี่ ขวบ มันเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งพิธีดังกล่าวเขาก็เชื่อกันว่าเป็นการเปิดดวงตาอีกชั้นหนึ่ง และมันก็เป็นดวงตาที่จะทำให้มองเห็นสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็น นั่นจึงทำให้คุณพลมักพบเจอสิ่งแปลกๆมาตั้งแต่เด็ก แต่ตัวเขาเองก็หวาดกลัวทุกครั้งนะครับ แม้ว่าตัวเองจะเคยเห็นสิ่งเหล่านี้บ่อยแค่ไหนก็ตาม เมื่อคุณพลรู้ตัวว่าภาพที่เห็นเมื่อครู่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง เขาจึงพาเพื่อนๆชะลอความเร็ว แล้วขับตามไปพร้อมกับขบวนใหญ่ ที่ดูไม่ค่อยจะเป็นระเบียบกันสักเท่าไหร่นัก อารมณ์ประมาณว่าใครแซงได้ก็แซง ซึ่งหลังจากที่ขับเข้าไปร่วมกับขบวนใหญ่ได้ไม่นาน รถของคุณพลก็แซงทุกคันขึ้นมาอยู่แนวหน้า และพอหันมองกระจกหลังอีกที เขาก็มองไม่เห็นเพื่อนในกลุ่มของตัวเองอีกแล้ว ซึ่งตอนนั้นเขาก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ จนใกล้จะผ่านวัดแห่งหนึ่ง ซึ่งคนในละแวกนั้นรู้จักกันดีในชื่อวัดทัว แต่แล้วทันใดนั้นรถของเขาก็เริ่มมีอาการสั่นจนผิดปกติ เสียงเครื่องเริ่มกระตุกเป็นช่วงๆ จนต้องก้มไปมองเกวัดอุณหภูมิที่หน้าปัด ซึ่งตอนนั้นมันก็เริ่มขยับสูงขึ้นอย่างน่ากลัว ความร้อนจากเครื่องยนต์แผ่ซ่านเข้ามาที่ขา และคุณพลก็รู้ดีนะครับว่าถ้าหากยังบิดต่อไปรถคันนี้ก็อาจจะไม่รอด คุณพลบอกว่าตอนนั้นเขาตัดสินใจผ่อนคันเร่งลงเพราะคิดว่าตนเองได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่ารถของเขามันแรงแค่ไหนแถมตอนนั้นสัญญาณนิ้วโป้งจากเพื่อนร่วมขบวนหลายคนก็ถูกส่งมาให้จากข้างหลังเขาจึงลดความเร็วลงไปอยู่ท้ายขบวนและคิดว่าจะวนรถขับกลับบ้านอย่างสบายใจ ในตอนนั้นรถของคุณพลก็เปลี่ยนตำแหน่งมาอยู่ส่วนท้ายของขบวนก่อนที่แสงไฟท้ายของกลุ่มที่ขับแซงขึ้นไปข้างหน้าจะเริ่มจางหายแล้วอยู่ดีๆคุณพลก็สังเกตเห็นรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งที่กำลังขับอยู่ทางข้างหน้าอย่างช้าๆซึ่งรถคันนั้นก็ดูเหมือนจะเป็นรถของเด็กแว้นในกลุ่มนั่นแหละครับเขาจึงไม่ได้สนใจอะไรนักในตอนแรกแต่ในจังหวะที่เขาขับผ่านรถคันนั้นไป เมื่อหันไปมองอย่างละเอียดคุณพลก็พบว่ารถคันนั้นไม่เหมือนรถที่พร้อมจะขับเลยแม้แต่น้อยมันมีตัวถังที่บิดเบี้ยวและสีถลอกหลายจุด และสิ่งที่มันชัดเจนที่สุด นั่นก็คือชุดแฟริ่งของด้านข้างแตกออกจนมองเห็นโครงเหล็กและฝาเครื่องที่เปิดอยู่ ซึ่งคุณพลก็จำได้ว่ามันคือรถเซปิโก้สีเขียวซึ่งเป็นรถรุ่นนิยมในกลุ่มวัยรุ่นยุคนั้นแต่ทว่ารถคันนี้มันกลับเหมือนจะผ่านการชนมาอย่างหนักหน่วง สายตาของคุณพลจับจ้องไปยังคนขับก่อนที่จะเห็นว่าชายหนุ่มที่นั่งอยู่บนรถมีใบหน้าเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดดวงตาลึกโบและมีแผลฉกรรจ์เปิดกว้างจนเผยให้เห็นกระโหลกภายในนอกจากนี้ยังมีเลือดไหลอาบไปทั่วทั้งลำตัวแขนข้างหนึ่งหักงอผิดรูปส่วนขาอีกข้างก็หักพับเหมือนกับใช้การไม่ได้ ซึ่งตอนที่คุณพลเห็นภาพดังกล่าวเนี่ยมือของคุณพลก็เย็นเฉียบไปด้วยเหงื่อที่ไหลซึมมาทั่วทั้งฝ่ามือเสียงเครื่องยนต์รอบข้างค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงเสียงรถคันนั้นที่ดังเบาๆเหมือนเสียงหอบหายใจของวิญญาณคุณพลรีบขับแซงขึ้นมาทั้งที่ภาพของชายหนุ่มบนเซอร์ปิโก้สีเขียวยังติดตาอยู่แล้วจู่ๆรถของคุณพลก็เสียหลักจากร่องถนนนั่นจึงทำให้เขาเผลอกำเบรกหน้าล้อหน้าของเขาล็อกแน่นพร้อมกับเสียงเบรกลากล้อก่อนที่รถของคุณพลจะเสียหลักกระแทกพื้นอย่างแรง ความเจ็บแปลบแล่นผ่านแขนขาในช่วงเสี้ยววินาทีทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนตั้งตัวไม่ทัน คุณพลกลิ้งไปกับถนนไม่รู้กี่รอบก่อนที่จะหยุดนิ่งอยู่ที่ริมทางโชคยังดีที่จังหวะนั้นเขาอยู่ท้ายขบวนและรถที่ขับตามมาก็มีไม่มากนัก ซึ่งการเสียหลักล้มของคุณพลเนี่ยมันก็ทำให้กลุ่มรถที่ขับตามมาข้างหลังต้องเบรกกันอย่างกระทันหันจนมันทำให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนบางคนที่โชคร้ายก็พากันเสียหลักตกลงไปข้างทางแต่ตอนนั้นก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บสาหัสอะไร หนึ่งในคนที่เสียหลักล้มไปด้วยจะมีคุณไก่เพื่อนร่วมขบวนซึ่งเป็นคนใกล้ชิดกับหัวหน้ากลุ่ม เขารีบลุกขึ้นแล้วคว้าโทรศัพท์มือถือขึ้นมาก่อนที่จะโทรไปแจ้งหัวหน้าทันทีโดยตอนนั้นคุณพลก็ได้ยินเสียงเขาตะโกนผ่านสายไปว่าเฮ้ยหยุดขบวนก่อนเว้ยรถกูล้มว่ะกูเบรกหลบรถคันหนึ่งอยู่ๆแม่งก็เบรกเฉยเลยกูเลยหลบไม่ทันซึ่งไม่กี่นาทีต่อมาหลังจากนั้นหัวหน้าขบวนก็วกรถมอเตอร์ไซค์กลับมาหานะครับ พอมาถึงที่จุดเกิดเหตุหัวหน้ากลุ่มก็ได้เข้ามาหาคุณไก่และจุดนั้นก็มีคุณพลที่นั่งพิงขอบถนน ก่อนที่หัวหน้าจะเดินเข้าไปคุยกับคุณไก่อีกนิดหน่อยแล้วตรงมาถามคุณพลเสียงเข้มว่าเป็นอะไรมากไหมวะเจอรอยแยกถนนหรอทำไมถึงเบรกกระทันหันแบบนั้น คุณพลหอบหายใจแรงก่อนที่จะตอบสั้นๆว่าเมื่อกี้ผมเห็นรถคันหนึ่งครับเป็นรถเซอร์ปิโก้สีเขียวคนขับใส่เสื้อสีแดงรถของมันพังยับเลยพี่แล้วก็เห็นชัดๆว่าที่หน้าของคนขับเนี่ยเละไปหมด ในตอนนั้นคุณไก่ที่เดินมาสมทบแล้วได้ยินสิ่งที่คุณพลเล่าออกมาก็หันมองหน้ากับหัวหน้ากลุ่มแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อนะครับ ก่อนที่หัวหน้าจะถามย้ำกับเขาว่ามึงเห็นจริงหรอ ซึ่งคุณพลเขาก็พยักหน้าตอบไปนะครับ หัวหน้ากลุ่มจึงถอนหายใจยาวแล้วบอกแค่ว่าสงสัยมึงจะเจอของจริงเข้าแล้วล่ะ ประโยคดังกล่าวทำให้คุณพลเกิดความสงสัยนั่นจึงทำให้เขาถามออกไปว่าของจริงเนี่ยหัวหน้ากลุ่มเขาหมายถึงอะไรซึ่งหัวหน้าเขาก็เล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับว่าไอ้เซอร์ปิโก้สีเขียวที่มีคนขับใส่เสื้อสีแดงมันมีลักษณะเหมือนกับเด็กคนหนึ่งในกลุ่มที่เพิ่งจะตายไปเมื่อตอนที่ขับออกมาจากกรุงเทพซึ่งมันก็คืออุบัติเหตุที่แจ้งกันในแชทกลุ่มตอนแรกนั่นแหละครับ เมื่อตรวจสอบความเรียบร้อยกันต่ออีกนิดหน่อยคุณพลก็แจ้งกับพี่ไก่และหัวหน้ากลุ่มว่าถ้าอย่างนั้นพี่ๆก็ไปกันต่อเลยครับผมไม่เอาแล้วผมขอวนรถกลับบ้านก่อนและหลังจากนั้นคนในกลุ่มที่ยังอยู่ในที่เกิดเหตุก็ช่วยกันดัดแฮนด์รถของคุณพลให้มันพอที่จะขับกลับได้แล้วคุณพลก็ขับย้อนกลับมาทางเดิมโดยใช้ถนนอีกฝั่งของทางหลวงหมายเลข สามสี่ศูนย์ เพื่อมุ่งหน้ากลับเข้าสู่เขตสุพรรณบุรี ท้องฟ้าตอนนั้นมืดลงตามเวลาที่ผ่านไปและเมื่อขับย้อนกลับมาได้ประมาณสิบกิโล คุณพลก็ขับมาถึงบริเวณหน้าวัดถั่วอีกครั้ง ที่ตรงนั้นมีแสงไฟจากเสาไฟข้างทางส่องสว่างกระจ่างจนพอให้เห็นพื้นถนนได้ชัดและที่บริเวณหน้าวัดก็มีหมานอนแผ่อยู่เกาะกลางถนนประมาณ สี่ห้า ตัว ในตอนนั้นคุณพลขับรถช้ามากๆตามสภาพของรถที่เสียหายจากการเสียหลัก และเมื่อเหลือบไปมองที่กระจกหลังเขาก็ได้พบว่ากำลังมีรถมอเตอร์ไซค์อีกคันขับตามมา เพียงแต่ว่าไฟหน้าของรถคันนั้น มันกระดกขึ้นลงไปมาตามพื้นผิวถนน เหมือนกับว่าไฟหน้ามันจะหลุดออกจากเบ้าของรถมอเตอร์ไซค์ ด้วยความหวาดระแวงกับสิ่งที่เจอมาก่อนหน้านี้ คุณพลจึงคาดว่าสิ่งที่กำลังตามมาเนี่ยคงจะเป็นเซอร์ปิโก้สีเขียวที่เขาเพิ่งเจอดีมาเมื่อไม่นานนั่นจึงทำให้คุณพลพยายามเร่งเครื่องหนีแต่รถของเขาก็ไม่สามารถตอบสนองได้ดั่งใจคิด แถมถนนเบื้องหน้าก็ไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่เพราะมันมีหมาวัดประมาณ สี่ห้า ตัวนอนอยู่ที่เกาะกลางคุณพลจึงต้องประคองรถผ่านอย่างหวาดระแวงเพราะเขากลัวว่าพวกหมามันจะวิ่งออกมาตัดหน้ารถ คุณพลบอกว่าไฟข้างทางตอนนั้นจู่ๆมันก็เริ่มกระพริบอย่างน่าฉงนทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ยังสว่างอย่างชัดเจนแต่พอคุณพลเหลือบไปมองที่กระจกหลังอีกทีเขากลับพบว่าตอนนี้ไม่มีรถที่ขับตามมาอีกแล้วมีแค่เพียงพวกหมาที่นอนอยู่มันเริ่มโก่งคอหอนราวกับว่าพวกมันรับรู้ถึงสิ่งที่มองไม่เห็น ถนนที่ทอดยาวหลังโค้งวัดถั่วเงียบสงัด คุณพลพยายามตั้งสติควบคุมรถและบิดคันเร่งขึ้นมาทีละน้อยเพราะเขารู้ดีว่ารถคันนี้ไม่ต่างจากคนที่บาดเจ็บทว่าในจังหวะที่สายตาของเขาเหลือบมองลงไปยังหน้าปัดเรือนไมล์เขากลับพบว่าหน้าปัดใสๆสะท้อนภาพศีรษะของใครอีกคนที่อยู่ข้างหมวกกันน็อกของเขาคุณพลจึงรีบเงยหน้าขึ้นไปมองกระจกหลังแต่มันก็ไม่มีใครนั่งซ้อนท้ายเขาเหมือนกับภาพที่สะท้อนแต่อย่างใด คุณพลสูดลมหายใจเข้าลึกแล้วพยายามขับต่อไปอย่างมีสติ แต่ในขณะที่รถเคลื่อนผ่านเสาไฟถนนไปทีละดวง มันกลับมีสิ่งหนึ่งที่สะดุดตาของเขาเป็นอย่างมากเพราะเมื่อทุกครั้งที่ขับผ่านเสาไฟไป มันจะมีเงาตกกระทบของรถอีกคันที่กำลังขับคู่ขนานไปพร้อมกับรถของเขาแถมรูปร่างของเงาที่เห็นก็ดูเหมือนจะเป็นมอเตอร์ไซค์ในสภาพพังๆและดูบิดเบี้ยว ในขณะที่คุณพลกำลังตกใจกับสิ่งที่เห็นอยู่นั้นและคิดกังวลว่าวิญญาณของคนขับรถเซอร์ปิโก้สีเขียวจะตามเขากลับไปถึงบ้านหรือเปล่า เสียงเครื่องยนต์จากรถคันอื่นก็ดังแทรกขึ้นมาในความมืดบนท้องถนน และด้วยความชำนาญในวงการรถพวกนี้คุณพลก็รู้ได้ทันทีนะครับ ว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันคือเสียงของรถมอเตอร์ไซค์เซอร์ปิโก้สองจังหวะนั่นจึงทำให้ขนแขนของเขาตั้งชันขึ้นมาทันทีที่คิดออก เส้นทางที่ตรงยาวออกมาจากวัดทัว ผ่ามุ่งหน้าเข้าสู่เขตบางปลาม้าแสงจากเสาไฟริมทางเริ่มห่างออกจากกันและมีความมืดเข้ามาบดบังเป็นระยะเสียงจากเครื่องยนต์ปริศนายังคงตามมาไม่ห่างและคุณพลรู้ดีว่าอีกไม่กี่สิบนาทีหากถึงอำเภอสองพี่น้องเมื่อไหร่เขาก็จะถึงบ้านของตัวเองที่รออยู่ข้างหน้าแต่ทว่าช่วงเวลานั้น มันกลับหมุนผ่านไปอย่างเชื่องช้าจนกระทั่งแข็งใจขับมาถึงแยกใหญ่คุณพลก็จำเป็นต้องชะลอความเร็วของรถลงเพื่อรอให้รถจากทางตรงผ่านไปก่อนแสงไฟหน้าของรถยนต์หลายคันค่อยๆพุ่งผ่านไปจากทางแยกเบื้องหน้า และในขณะเดียวกันนั้นเสียงเครื่องยนต์ของมอเตอร์ไซค์ปริศนาก็เริ่มดังใกล้เข้ามาติดๆพอได้ยินแบบนั้นคุณพลก็เริ่มใจเสียนะครับเขารีบหันมองซ้ายมองขวา รอจนทางตรงหน้ามันว่างเปล่า แล้วจึงตัดสินใจบิดคันเร่งออกไป ให้รถเคลื่อนตัวไปข้างหน้าอย่างช้าๆแต่แล้วในทันใดนั้นเองแสงไฟจากรถยนต์อีกคันก็พุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูงจากทางตรงที่เมื่อสักครู่เขาเห็นว่ามันว่างแล้วซึ่งรถคันนั้นก็ขับมาเร็วเกินกว่าที่จะเบรกได้นะครับส่วนรถของคุณพลก็ช้าเกินกว่าที่จะเร่งหนี ทุกอย่างเกิดขึ้นในเสี้ยววินาทีภาพของแสงไฟหน้ารถที่พุ่งตรงเข้ามาเป็นภาพสุดท้ายที่คุณพลเห็นก่อนที่เขาจะหลับตาเพื่อเตรียมรับแรงปะทะ เสียงเบรกลากล้อดังเอียดอาร์ตมาแต่ไกล ภาพใบหน้าของพ่อและแม่ลอยขึ้นมาในหัว พร้อมกับคำอธิษฐานสั้นๆว่าขอให้รอดทีเถอะแต่แล้วจู่ๆเสียงทุกอย่างก็เงียบลงในพริบตา แรงประทะไม่ได้เกิดขึ้นอย่างที่คิด และพอลืมตาขึ้นมาอีกครั้งคุณพลก็พบว่าตัวเขาเองขับรถข้ามเลนไปแล้วและกำลังจะพุ่งเข้าหาเกาะกลางถนน ด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งความเร็วดังกล่าวก็ทำให้เขาสามารถควบคุมรถแล้วหักหลบได้ทันนะครับและมันก็ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุซ้ำสองแต่สมองของเขาก็ยังเต็มไปด้วยคำถามว่าเมื่อกี้มันคืออะไร แล้วรถที่พุ่งเข้ามาหามันหายไปไหน คุณพลพยายามตั้งสติแล้วจอดรถเข้าข้างทางก่อนที่จะหันมองรอบตัวอีกครั้งด้วยความฉงนซึ่งทุกอย่างรอบตัวตอนนั้นก็ไม่มีอะไรผิดปกติ แล้วก็ไม่มีใครขับตามมาเหมือนก่อนหน้านี้อีกแล้ว ซึ่งหลังจากที่ตั้งสติอยู่สักพัก ทางคุณพลก็ตัดสินใจบิดคันเร่งออกรถ จนกระทั่งขับรถมาถึงบ้านได้ในที่สุด พอมาถึงเขาก็รีบอาบน้ำอาบท่าแล้วก็เข้านอนด้วยความเหนื่อยล้า ซึ่งคืนนั้นคุณพลก็ฝันเห็นว่าตัวเองกำลังนอนอยู่บนเตียงสีขาวแล้วก็อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมสีขาวเช่นกันก่อนที่จู่ๆมันจะมีแสงไฟสว่างวาบขึ้นที่ปลายเตียงแสงดังกล่าวสว่างจ้าจนเขาต้องหรี่ตาลง และเมื่อแสงสว่างวูบดับไป ที่ปลายเตียงก็มีร่างของชายคนหนึ่งยืนอยู่ และนั่นก็คือชายคนเดียวกับที่ขับรถเซอร์ปิโก้สีเขียวเพียงแต่ตอนนั้นเขาไม่เหมือนกับตอนที่เห็นอยู่บนท้องถนนไม่มีเลือดไม่มีบาดแผลมีแค่เพียงร่างกายที่ซีดขาวผิดมนุษย์ ซึ่งชายคนนั้นเขาก็พูดเสียงแผ่วนะครับ ว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะมาหลอกแต่ไม่รู้ว่าจะสื่อสารยังไงตอนนี้ยังไม่มีญาติมารับกลับบ้านไม่มีใครรู้และผมก็แค่อยากให้พี่ช่วยทำบุญให้ผมหน่อย ซึ่งในฝันคุณพลก็ได้แต่พยักหน้ารับนะครับก่อนที่ชายคนนั้นจะยกมือไหว้แล้วร่างของเขาก็เริ่มเลือนหายไป พร้อมกับแสงสีขาวที่สว่างวาบขึ้นมา เมื่อรุ่งเช้าของวันใหม่มาถึง คุณพลก็ออกไปทำบุญตามที่เขาให้สัญญาไว้นะครับ เขาจุดธูปตั้งจิตอุทิศส่วนกุศลให้ชายหนุ่มผู้เสียชีวิตในคืนนั้น แล้วนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา คุณพลก็เลิกขับรถเหมือนเด็กแว้นไปตลอด เขาไม่ยุ่งเกี่ยวกับวงการรถแบบนี้เลยสักครั้ง แล้วก็หันไปรับซ่อมรถทั่วไปตามปกติ เพราะเหตุการณ์ดังกล่าว มันทำให้คุณพลได้รู้ว่าเส้นแบ่งระหว่างความสนุกกับความตาย มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ด้วยลมหายใจก็แค่เท่านั้น และบาปบุญย่อมตอบสนองทุกการกระทำในยามที่ถึงเวลา ซึ่งนี่ก็คือเรื่องราวของคุณพล ชายหนุ่มผู้เคยเป็นสิงห์นักบิด ที่ได้เรียนรู้ว่าการใช้ความเร็วโดยประมาทบนท้องถนน อาจจะเป็นทางลัดไปสู่ความตาย ซึ่งหลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องราวที่คุณพลส่งเข้ามาจบ ตัวผมเองก็มองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเปรียบเสมือนคำเตือน ที่สะท้อนให้เห็นถึงราคาของความคึกคะนอง ที่คนจำนวนไม่น้อยมักจะมองข้ามไป เพราะบนถนนทุกเส้นไม่ได้มีเพียงแค่เราฝ่ายเดียว แต่ยังมีชีวิตอื่นๆที่ร่วมใช้ทางไปพร้อมกับเราอยู่ด้วย ดังนั้นการแข่งรถบนทางสาธารณะ จึงไม่ต่างจากการท้าทายความตายที่กำลังรออยู่เบื้องหน้า เพราะความเร็วเพียงเสี้ยววินาที อาจจะพรากทุกสิ่งทุกอย่างไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ และบางทีเสียงหัวเราะที่เกิดขึ้นในกลุ่มเพื่อน ก็อาจจะกลายเป็นเสียงร้องไห้ของครอบครัวในเช้าวันถัดมา และท้ายที่สุดชัยชนะที่แท้จริง อาจไม่ใช่การขึ้นแซงเพื่อนำรถคันอื่น แต่คือการรู้จักชะลอให้เราได้ทันคิด ก่อนที่เสียงลมหายใจจะเงียบลง แล้วไม่ทราบว่าท่านอื่นๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้าง ยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันที่ใต้คลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ผมมีช่องเล่าคดีเด็ดๆ มาแนะนำอีกช่องหนึ่งนะครับ พอดีเป็นของน้องๆทีมงานเล่าไปหลอนไปนี่แหละครับ คือน้องเขาตั้งใจทำกันมากๆ กับช่องที่มีชื่อว่าสรรพเรื่องเล่า เป็นช่องที่จะพาทุกท่านไปรับฟังเรื่องราวของคดีลึกลับ คดีสะเทือนขวัญ เหตุการณ์จริงที่ชวนให้หัวใจเต้นแรง และชวนขนลุกไม่แพ้ไปจากเรื่องผีเลยล่ะครับ ซึ่งถ้าหากชาวเล่าไปหลอนไปท่านใดที่มีความชื่นชอบคอนเทนต์แนวนี้ ฝากเข้าไปรับชมผลงานของน้องๆกันได้เลยนะครับ โดยผมจะแปะลิงก์ช่องเอาไว้ที่ใต้คลิป และถ้าหากว่าชอบหรือถูกใจคอนเทนต์ของช่องสรรพเรื่องเล่า ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของทีมงานผมด้วยนะครับ